หญิงคนหนึ่งนั่งร้องไห้ข้างศพ เสียงสะอื้นไม่ขาด น้ำตาไหลเหมือนใจแตกเป็นเสี่ยงๆ คนรอบข้างพยายามปลอบ แต่ยิ่งปลอบยิ่งร้อง เหมือนความเจ็บไม่มีวันหมด พระพุทธองค์เสด็จมาถึง ไม่ได้รีบสอน ไม่ได้ห้ามร้อง พระองค์เพียงมองนิ่งๆ แล้วถามคำถามเดียวว่า เจ้าร้องเพราะเขาตาย หรือเพราะใจเจ้ายังไม่ยอมรับ คำถามนั้นไม่ได้โหด แต่มันจริง จริงจนใจต้องเงียบ ความตายเกิดขึ้นครั้งเดียว มันจบไปแล้ว ไม่ย้อนกลับ แต่สิ่งที่ไม่จบคือใจที่ยังดึงเหตุการณ์นั้นกลับมาทิ่มตัวเองซ้ำๆ เรามักเข้าใจผิดว่าน้ำตาคือความรัก แต่บางครั้งมันคือการไม่ยอมปล่อย พระพุทธองค์ไม่ได้บอกว่าอย่าร้องไห้ แต่ชี้ให้เห็นว่า ความเจ็บของเหตุการณ์มีแค่ครั้งเดียว แต่ความเจ็บของใจเกิดซ้ำได้ไม่รู้จบ ถ้าเราไม่ยอมรับความจริง คนจำนวนมากไม่ได้ทุกข์เพราะการสูญเสีย แต่ทุกข์เพราะอยากให้สิ่งที่จากไปยังอยู่เหมือนเดิม อยากให้เวลาไม่เดิน อยากให้เรื่องร้ายไม่เกิด อยากให้โลกยอมตามใจเรา แต่โลกไม่เคยสัญญาแบบนั้น ธรรมะไม่ได้พรากอะไรจากเรา มันแค่บอกตรงๆว่าทุกอย่างมีเวลาของมัน เมื่อเรายอมรับว่าบางสิ่งจบแล้ว ใจจะหยุดดึงมีดเก่ามาทิ่มตัวเองซ้ำ ความสงบไม่ได้แปลว่าลืม แต่คือการไม่ทำร้ายใจตัวเองต่อด้วยสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้แล้ว เหตุการณ์เจ็บแค่ครั้งเดียว แต่ใจที่ไม่ยอมรับทำให้เรากลับไปเจ็บซ้ำไม่รู้จบ